มังกรทองครับผม ขอพรีเมียร์ลีกน้อยมา ครั้งที่ 3 ครับ สีขาวเป็นการ์ดฟอยล์ด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหนี่ของ rare เลยนะของ rare เลยนะ
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับคือจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเกิดเหตุการณ์กับผมหลากหลายมากมายนะครับคอมก็พังคอมระเบิด power supply ระเบิดแล้วไฟลุกแล้วนะครับผมนี่ตอนนี้ก็เปิดแบบไม่มีพัดลมด้วยนะอยู่ระหว่างการซ่อมการเคลมอยู่นะครับผมโคตรเซ็งดวงซวยมากช่วงนี้นะครับลูกก็ป่วยคอมก็ต้องมาพังเสียตังค์อีกนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเกมเปิดสักพักใหญ่แล้วนะแต่ว่าผมเพิ่งเอาคอมไปซ่อมมานะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ได้แบบ 100% นะมีกระตุกนิดนึงนะครับผมขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าภาพหรือว่าคุณภาพออกมามันไม่สมบูรณ์นะครับผมแต่ว่าวันนี้มาพูดถึงแพ็คใหม่กิจกรรมใหม่กันนะครับผม มี ผมว่าหลายคนเนี่ยเข้าไปเล่นแล้วนะครับผมอาจจะล่าช้าไปนิดนึงเพราะวันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเกิดเหตุการณ์แล้วก็ต้องออกไปนอกบ้านมานะครับก็เลยเข้าไปเล่นเก็บอีเวนต์มาเพื่อจะเปิดการ์ด Player of the Week การ์ดเขียวเพื่อตามล่ากานาฉายหน่อยนะครับผมเพื่อเติมเต็ม full team แมนยูด้วยนะครับแม้แต่ว่ามันมีเสื้อใหม่มานะเสื้อใหม่นี่เสื้อตรุษจีนนะครับทุกคนดูดิ500ทองมีใครซื้อแล้วบ้างฮะส่งเสียงหน่อยครับถ้าใส่แล้วมันเพิ่ม buff เพิ่ม speed มันจะน่าสนใจมากสมมุติว่าใส่เสื้อนี้ลงแข่งขันแล้วใช่ปะเพิ่ม dribbling บวก1ทุกตัวอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เสื้อตรุษจีนใช่ไหมถ้าเกิดนักเตะสัญชาติจีนหรือนักเตะนับถือศาสนาพุทธเกี่ยวกันไหมเนี่ยจะบวก speed ไปอีกหนึ่งอะไรเงี้ยถ้ามันมีคุณสมบัติพิเศษหรืออย่างน้อยๆเนี่ยให้ฝั่งตรงข้ามมองเห็นว่าเราใส่เสื้อแบบนี้มันก็จะน่าใช้มากเลยนะครับตอนนี้คือเราเห็นแบบฝั่งเดียวนะครับฝั่งตรงข้ามไม่เห็นนะครับอันนี้น่าเสียดายนะครับแต่ว่าดูจาก teaser นะมี teaser เมสซี่ใส่นะครับเดี๋ยวดูนะผมจะดู teaser นะครับผมนั่งดู teaser แล้วแบบหัวเราะอยู่เลย <laughs> เข้ากันดีเหลือเกิน ลูน่าคือตรุษจีนนะครับปิ้งเน่ดูเมสซี่ใส่เสื้อ มังกรทองครับผม ฮ่องเต้เมสซี่ครับ <laughs> ดูกระโดดถีบซะเลยนี่โอ้ยใครซื้อบ้างบอกหน่อยนะครับเท่ดีเหลือเกิน ใครเป็นสายสะสมโอ้โหหลาย point เลยทีเดียวเชียวนะครับผมมันก็จะมีอีเวนต์กิจกรรมของตรุษจีนมานะครับ อันนี้เป็นของเก่าแล้วนะก็ Epic แพ็คเก่าส่วนแพ็คใหม่วันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับมีแค่ เปิดการ์ดเขียว Player of the Week แพ็คใหม่เท่านั้นเองนะครับผมเปิดตั้งนานกว่าจะเปิดประมาณบ่าย3บ่าย2บ่าย3ใช่ปะแต่ก็ไม่มีแพ็คอะไรมาให้เราแบบว่าน่าสนใจมากนักนะครับส่วนโปรทองยังไม่มีนะบางคนอาจจะคอมเมนต์ว่า ปีที่แล้วเนี่ยตรุษจีนนะครับผมช่วงตรุษจีนกิจกรรมตรุษจีนมันจะมีโปรทองมานะครับผมถามว่าสัปดาห์นี้ยังไม่มีนะฮะแต่ว่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสัปดาห์ต่อๆไปจะมีหรือเปล่านะครับบางคนก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเติมทองหรือเปล่ากลัวว่าเติมไปแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีแพ็คทองลดราคาโปรทองอะไรเข้าหรือเปล่า ก็ตอบไม่ได้ครับผมก็ต้องวัดดวงกันไปนะครับเนี่ยมันไม่มีแพ็คอะไรที่แบบน่าสนใจในช่วงนี้นะครับผมแต่แพ็คเก่ายังอยู่นะมิลานทีมชาติอะไรเงี้ยทีมชาติกองเต้ไม่ใช่กองเต้มาเกเลเล่คาฟูคานาวาโลนะครับก็ยังอยู่นะครับอย่างอื่นเป็นแพ็คเก่านะครับก็เดี๋ยวมาดูแพ็คใหม่กันดีกว่าฮะที่เราเปยภาพเงาไปเมื่อวานนี้นะครับผมก็ตามรูปที่เปยไป 2 คนก็คือฟิลโฟเดนนะครับผมมี booster ด้วยนะโฟเดนมี booster และเป็น hole player เนี่ยผมว่าโฟเดนน่าสนใจมากๆนะครับผมถ้าเอาตามสเกลเอาตามความสามารถเอาตามใช้งานในแพ็คนี้นะครับฟิลโฟเดนน่าสนใจมากๆเลยนะครับ shooting +3ด้วยแล้วก็เป็นตัว hole player ที่สามารถยืนกลางรุกได้ยืนปีกได้เหมือนเดิมนะครับผมว่าโฟเดนน่าสนใจสุดในแพ็คนี้นะฮะส่วนตัวอื่นเนี่ยมันก็คาวิชามันก็น่าสนใจแม่งน่าสนใจแต่ว่ามันไม่มี wing มันไม่มีตัว booster นะครับผมเป็นสไตล์ winger แต่ไม่มี booster เลวันดอฟสกี้ก็เบื่อแล้วมั้ยเอาตามตรงนะดิมาโก้ใครยังไม่มีตัวเปิดมงฝั่งซ้ายก็น่าสนใจนะครับเป็น cross specialist นะครับแต่ว่าสาวกผีก็คงอยากได้คนนี้แหละครับอาริฮันโดกานาชัยนะครับผมแต่น่าเสียดายกานาโชเนี่ยตามรูปโปรไฟล์ตามรูปโปรโมทตามรูปเปยเมื่อวานนี้ภาพนี้เป๊ะๆเลยแต่ว่ามันไม่มี booster ไม่มี booster เลยครับผมน่าเสียดายตรงนี้นะครับแต่เป็น hole player นะยืนปีกต่ำฝั่งขวาได้นะครับเป็นกานาโชที่ยืนปีกต่ำฝั่งขวาได้นะครับไม่มี booster นี่นะน่าเสียดายตรงนี้นะครับผมตัวอื่นมีน่าสนใจมั้งตัวเนี้ย booster มันมี 3 ตัวในแพ็คนะครับผมมาติอุสคุนย่าเหรอมีโฟเดนนะครับผมมี มาติอุสคุนย่าตรงนี้แล้วก็ใครอีกคนหนึ่งนะที่เป็น booster นี่ฮะอาร์เซนอลนะครับผมจอร์จินโยมี 3 ตัวที่มี booster นะครับผมส่วน ID นี้นะฮะผมจะเปิดตามล่า ID นี้ก็จะเป็น ID ที่ทำ full แมนยูไว้นะครับผมแต่รู้สึกว่าจะมีหลายตัวที่หมดสัญญาแล้วเดี๋ยวขอดูนิดนึงนี่ฮะเหลือแรดฟอร์ดตัวเดียวแพ็คเก่าแมนยูยังไม่ได้จัดใหม่ยังไม่ได้ set line up ใหม่นะครับแต่รู้สึกว่าจะมีตัวใหม่ๆอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ยังมีตัวที่ยังใช้ได้อยู่ครึ่งหนึ่งนะครับส่วนตัวแพ็คนี่ก็หมดสัญญาไปแล้วนะครับขอดูนิดนึงว่า ID นี้ผมมีตัวแมนยูเยอะเยอะหรือเปล่านะครับ ปึ๊บอ่ะก็ยังพอมีพอใช้นะครับหมดสัญญาไปเพียบเลยฮะยังไม่ได้ต่อสัญญานะครับผมก็จะตามล่ากานาโชนี่แหละถึงว่าจะไม่มี booster ก็ตามนะครับผมเป็นเพื่อนผมหน่อยขอเป็นเพื่อนผมหน่อยนะฮะแต่ถ้าไม่ได้กานาโชเนี่ยได้โฟเดนมาก็ดีนะครับเปิดฟรี1ครั้งนะไปเล่นอีเวนต์ทัวร์อีเวนต์นะครับผมก็เก็บแต้มไปครบ 3,000 แต้มเหมือนเดิมนะครับได้เปิดฟรี1ครั้งนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเปิดฟรีไม่ได้ก็จะใช้ทองเปิดเพิ่มแล้วกันนะครับผมเพื่ออยากได้กานาโชหรือโฟเดนนะฮะขอ2ตัวนี้นะครับผมมาครั้งแรกครับ อาเลฮันโดกานาชัย1 2 3ไป ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งพรีเมียร์ลีกนะครับถ้าพรีเมียร์ลีกนี่ก็จะมีโอกาสได้สูงทีเดียวนะฮะเพราะว่ามี2 3 3ตัวเนาะ3-4ตัวในแพ็คพรีเมียร์ลีก เฮ้ยลีก้าว้าวโห งานมาแล้วหนึ่งรอบฮะเปิดฟรีไม่ได้ยูริ ใครเล่นยูริเป็นบ้างครับผม Red Alert <laughs> ยูริ ดวลยูริกันดีกว่า Red Alert <laughs> ต้องเล่นรัสเซียมาทิ้งบอม <laughs> โอเคหนึ่งครั้งผ่านไปฮะสงสัยต้องใช้ทองเปิดแล้วนะครับผมพรีเมียร์ลีกมีกี่ตัวในแพ็คนี้เนี่ยมีโฟเดนมี กานาโชแล้วก็มีของวูฟตัวนี้เนาะแล้วก็ไบตันนะครับ ดังนะดังโอ้โหพรีเมียร์ลีกมีเยอะนี่หว่าจอร์จินโยอีก1 2 3 4 5 ตัวพรีเมียร์ลีกมี5 ตัวเลยฮะ อ่ะเปิดทองครับผมถ้าได้กานาโชหยุดนะครับถ้าไม่ได้กานาโชก็ขอโฟเดนหน่อยแต่อยากลองเล่นโฟเดนมากครับผมไป ขอเลยโฟเดนครับขอพรีเมียร์ลีก ฟิลโฟเดนอาริอาโนกานาโช โอ้โห มาดริดออบาร์เซโลนาแน่นอน up absolutely เรอัลมาดริดนะเรอัลมาดริด หมายถึงว่าเขาไปมีเหมือนมีคนไปถามกานาโชว่าจะเลือกบาร์เซโลนาหรือเลือกมาดริดนะครับผม กานาโชก็ตอบว่าไม่รู้ข่าวจริงข่าวเท็จนะกานาโชบอกว่าแน่นอนเรอัลมาดริด 100% อ่ะสมมติว่าจะย้ายออกจากแมนยูนะฮะ <laughs> อ่ะ คาวิชาครับก็ดีกว่าตู้ล่างฮะดีกว่าตัวล่างๆครับผม ไม่มี4ดาวเลยนะครับแพ็คนี้มีแต่5ดาวล้วนๆนะครับ เหลืออีก2ครั้งครับเปิดได้อีก2ครั้งนะฮะ ขอพรีเมียร์ลีกน้อยมา ครั้งที่3ครับสีขาว ไม่เกี่ยวนะครับสีนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ มันจะเอฟเฟกต์แบบเหมือนกันหมดนะฮะเอฟเฟกต์มันแบบ random พรีเมียร์ลีกหน่อยเสื้อแดงพรีเมียร์ลีกอ้าวต้องงี้เด้ ได้สมหวังดังปรารถนานะครับแต่เสียดายไม่มี booster นี่ดิแต่เล่นปีกขวาได้นะชอบ โอเคครับผมได้มาแล้วอเลฮานโดกานาชาย ขอ1ตัวขอ1ตัวอ่ะยังมีโอกาสเปิดอีกนะครับผมสามารถเปิดได้อีก1ครั้งนะครับผมขอโฟเดนแล้วกันนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับขอเปิดอีกสัก1รอบแล้วกันนะครับฟิลโฟเดนมันต้องได้แหละมันต้องได้แหละครับผมอยากลองจริงๆอยากได้จริงๆนะโฟเดนร่างนี้ไปครับขอโฟเดนหน่อยรูปโปรไฟล์ก็โคตรเท่เลย ขอพี่มาลีขอโฟเดนอีกตัวหนึ่ง perfect เลยนะฮะตัวที่ต้องการ ขอโฟเดนหน่อยครับพรีเมียร์ลีกเสื้อสีฟ้าฟ้าโอ้โหเสื้อไม่ฟ้าว่ะ จอจินโย่เฮ้ยพรีเมียร์ลีกจะไปจอจินโย่ว่ะ เฮียจอเฮียจอ เสียจอเสียจอ โธ่เอ้ยอภิโทอภิถังกะละมังตั้งเดไม่ได้โฟเดนไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตามล่า ID แมนซิตี้ต่อไป เปิด 4 ครั้งฟรี 1 ครั้ง ทอง 3 ครั้ง แพ็คหายไปได้กานาโชไม่ได้โฟเดนอ่ะพูดอะไรครับเนี่ยอายิงจุดโทษ <laughs> เวิร์นเวอร์ละเวิร์นเวอร์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานเวิร์นเวอร์นะขออภัยนิดนึงถ้าเกิดว่าไร้สาระนะครับผมเล่นเป็นเด็กอะไรก็ขออภัยนิดนึงนะครับผมก็ได้กานาโชไปเดี๋ยวผมไปจัด full team แมนยูใหม่เดี๋ยวลองจัดดูดิ ว่าตอนนี้เนี่ยมันสามารถที่จะจัดนักเตะที่ หมดสัญญาได้เอ้ยยังไม่หมดสัญญาได้แบบไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวขอลองจัดหน่อยว่า full team ของผมจะออกมาในรูปแบบหน้าตาไหนสำหรับแมนยูนะฮะขอจัดนิดนึง ฟิลเตอร์หน่อยครับผม ปึ๊บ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 อ่ะกานาโชยืนปีกขวาครับแทนซานโชไปเลยหมดสัญญาไปแล้วนะฮะ อ้าวเราจะยืนยังไงล่ะครับเนี่ยแอนโทนีแบบนี้ละกันโอ้ยกานาโชต้องมายืนซ้ายเหมือนเดิมเวกฮอสยังมีเดี๋ยว โอ้ยหมดสัญญากันเพียบเลยฮะหอยลุนก็มีแต่เป็นร่างเก่าคาเซมิโร่ยังมีเอาตัวปัจจุบันดีกว่าโอ้ยหมดสัญญาย้ายทีมไปเยอะแล้วบูโน่อ่ะเดี๋ยวต้องมาอัพใช้ละวันบิสวันบิส แบบนี้ได้ไหม ลูกชอก็มีเนี่ยลูกชอยืนเซนเตอร์เด้โอ้ยร่างนี้ยืนเซนเตอร์ไม่ได้ <laughs> นี่ผมมีเมสันกรีนวูดด้วยนะ ผมยังเก็บเมสันกรีนวูดไว้อยู่นะครับผมเนี่ยเอ้ย limited edition เลยนะครับเนี่ยเอ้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 ยเป็นการ์ดฟอยล์ด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหนี่ของ rare เลยนะของ rare เลยนะใครมีการ์ดฟอยล์อยู่นี่ของ rare เลยนะตอนนี้เหมือนการ์ดฟอยล์เขาจะยกเลิกออกไปแล้วนะครับหมายถึงว่าเปิดเพิ่มไม่ได้แต่สำหรับใครที่เก็บไว้ก็ยังมีไว้อยู่นะครับผมนี่เฮ้ยมีคุณค่านะเนี่ยเก็บไว้เนี่ยโอเคจัดทีมได้ประมาณนี้ก่อนนะครับเหลือประตูเดี๋ยวไปหาประตูมาประตู นี่ DKR ล่างนี้แล้วกันใช้ไปก่อนแล้วกันโอเคได้ประมาณนี้ก่อนนะ full แมนยูผมนะเดี๋ยวไปไล่อัพนะครับเดี๋ยวต้องไปดูว่าตัวไหนใกล้หมดสัญญาหรือยังอ้าวภาพหายไปเลยลาไปเลยดีกว่านะครับผมก็คอมอาจจะยังไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดี ครับ
And you'll come up empty. If I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get.